แล้วสาวอีสานจะราดน้ำจิ้มลงไปอีกเนาะ น้ำจิ้มเผ็ดๆพี่น้อง มาได้จ้าพี่น้องทั้งเมืองไทยทั้งฝั่งลาวทั้งต่างประเทศก็มากินกับสาวอีสานจ้า อากาศหนาวพี่น้องหาแนวกินเผ็ดๆจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้า วันนี้สาวอีสานได้กุ้งแช่น้ำปลาจ้าพี่น้องจ้า กุ้งแช่น้ำปลาก็มีมะละจ้ากะหล่ำแก้ม หอมป้อมจ้าพี่น้องจ้า มะละ มาจ้าแซ่บๆจ้า คิดอยากไหมพี่น้องจ้า กุ้งแช่น้ำปลาตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้อง แล้วสาวอีสานจะราดน้ำจิ้มลงไปอีกเนาะ น้ำจิ้มเผ็ดๆพี่น้อง มาได้จ้าพี่น้องทั้งเมืองไทยทั้งฝั่งลาวทั้งต่างประเทศก็มากินกับสาวอีสานจ้า อากาศหนาวพี่น้องหาแนวกินเผ็ดๆจ้า อบอุ่นร่างกาย มาได้ค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ก่อนกินก็อบอุ่นร่างกายนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันหนาวจ้า มาค่ะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เนื้อกุ้งช้ำๆจ้ะ ข้างนอก หมอกลงเต็มอยู่พี่น้อง อากาศมันหนาวแห้ง เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วจ้ะ ตามต้นไม้ กินข้าวหอมป้อมเข้ากันพี่น้อง หวานจ่วยๆจ้ะ กุ้งหวานจ่วยๆเลยพี่น้อง มื้ออื่นวันจันทร์ สาวอีสานจะเดินทางไปเฮ็ดงานกับสามีพี่น้อง จักจะได้ลงคลิปหรือบ่ลง ถ้ามีโอกาสก็จะได้ลงพี่น้อง อาจจะบ่ได้ลงคลิปกินจ้ะ เพราะว่าช่วงล็อกดาวน์เนาะ บ่รู้ว่าจะมีร้านอาหาร เปิดหรือบ่ กระเทียมเนี่ย อากาศหนาวๆคักๆอยู่เมืองนอกพี่น้อง จิบไวน์ซอยได้หลายแล้วจ้ะ อากาศเฮาร่างกายเฮามันหนาวแห้งกันบ่ล่ะจ้ะ เฮาจิบไวน์นี่มันสิร่างกายเฮาสิอุ่นขึ้น พริกเขียวๆจั่งซี้เผ็ดขนาดได้พี่น้อง เผ็ด เผ็ดสู้ตายจ้ะ หวานจ่วยๆพี่น้อง <laughs> เผ็ดค่ะ เอาละจ้าพี่น้องจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า